ครั้งที่สอง
เด็กๆที่มีนะครับเอามาคอมเมนต์ได้นะครับว่ามันมีวิธีการเล่นท่าหรือว่าพลิกแพลงเล่นแบบไหนได้บ้างนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เช้าวันเสาร์ครับวันเปิดเทอมแล้วก็วันนี้เป็นหยุดวันเสาร์วันแรกทิกเกอร์ลีโอแล้วก็ไลออนนะครับมีของเล่นจะมาทำการรีวิวให้ดูครับ อันนี้เรียกว่าอะไรลีโอรู้จักป่ะ
รู้จักครับ
ไม่รู้จักอันนี้เป็นของเล่นที่กำลังฮิตทิกเกอร์บอกเบเบดไม่ใช่ครับไลออนรู้จักไหมลูก
แล้วโรเบิร์ต
โรลเลอร์เบดไม่ใช่
เหมือนชื่อแบบ เหมือนโล อะไรนะ
เขาเรียกว่าพอมาเฉลยเขาเรียกว่า fidget spinner ครับหรือว่าที่เรียกว่า hand spinner ก็ได้ ใช่เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนของเล่นที่แก้มือให้ไม่ให้มือมันแก้เหงาครับให้มือมันดุกดิกดุกดิกอยู่ตลอดในมือใช่ ตอนนี้พร้อมจะแกะกันหรือยัง
แล้วครับ
ตอนนี้มาทำการแกะกันเลยครับเด็กๆที่ดูอยู่ครับอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็มาแกะไปพร้อมๆกันเลยครับมา ของทิกเกอร์ลีโอและไลออนนะครับจะเป็นคนละรูปทรงกันเลยนะครับ นี่3คน3แบบเลย ลีโอเล่นเป็นป่ะ ไม่เป็น มันแค่หมุนๆในมือเนี่ยเหรอ
ผู้เบาวิวเลย
เบาหวิวเลยเหรอขอพ่อดูหน่อย
โอ้ของอ้นยังหนักอ่ะ
โอ้ของทิกเกอร์เป็นรูปดาว นี่
อ้นก็เหมือนเกิด
เดี๋ยวนะดูของทิกเกอร์ก่อนนี่ครับของทิกเกอร์เป็นรูปสามเหลี่ยมดาวกระจาย แล้วก็ของไลออนเป็นรูปอะไรลูก
ดาว
ของไลออนเป็นรูปดาวดาวตัดอันนี้เป็นดาวปลายแหลมของลีโอเป็นวงกลมครับพอหมุนแล้วเป็นวงกลมเลย
มาลี
นี่หมุนในมืออย่างนี้ฟู่ฟู่
โอ้ย
นี่หมุนออกง่ายกว่าดีดครับดีดออกไป
โอ
เว้ลาบิดพลิกไปพลิกมามันจะมีเขาเรียกอะไรแรงต้านทานครับ
โอ
แรง้ต้าน
โอ้
นี่ก็สนุกดีครับทิกเกอร์ลองเล่น
ระวัง
วางบนมือเหรอ ก็หยุดสิลูกทิกเกอร์ลองเล่นครับ ลองฝึกเล่นได้ใครเล่นเป็นมั่ง
อ้อน
ไลออนหมุนไลออนหมุนให้พ่อดูหน่อย อ๋อแค่นี้เหรอ เล่นง่ายไปไลออน
ง่ายค่ะ
สนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
อันนี้เป็นของเล่นแก้เหงาครับดูลีโอมาปั่นกับพื้นนี่เล่นได้หลายรูปแบบครับ เอามาชนกันแบบนาโดได้ป่ะทิกเกอร์
ได้
เอามาหมุนชนกันลองมาหมุนชนกันด้วยลูก แต่มันเคลื่อนที่ไม่ได้อะ
ได้สิ
น่ะเห็นว่ามันเคลื่อนที่ไม่ได้งั้นมาหมุนแข่งกันของใคร
หยุดก่อน
นานที่สุด
จะนานที่สุดแล้วก็ใครหยุดก่อนครับแล้วจะแข่งอันไหนก่อนใครนานที่สุด มาแข่งนานที่สุดดูสิใครจะหมุนได้นาน พร้อมยังเดี๋ยวพ่อนับนะ1 2 3หมุน หมุนไม่พร้อมกันนะลูกมันต้องหมุนพร้อมกันทีเดียว ต้องดีดแค่ทีเดียวลูกหนึ่งสองสามดีด ใครหยุดก่อน ไลออนแน่เลยคนแรก ไลออนแพ้ไปแล้วคนแรก คนที่สองทิกเกอร์ ของลีโอหมุนได้นานครับเพราะว่าของลีโอมันจะหนักครับแล้วมันจะมีแรงถ่วงครับมันก็เลยหมุนได้รอบเยอะกว่า
แข็งแรง
ดูเหมือนจะเป็นของเล่นที่ธรรมดานะแต่พอหมุนไปปุ๊บมันก็จะสนุกครับมันติดมือดี ดีดไปดีดมาครับแก้เหงามือจะได้ไม่เหงา
ชนะแน่ครั้งที่สอง
เด็กๆที่มีนะครับเอามาคอมเมนต์ได้นะครับว่ามันมีวิธีการเล่นท่าหรือว่าพลิกแพลงเล่นแบบไหนได้บ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวมาดูที่กล่องเขามีวิธีเล่นปะ นี่เขาบอกว่าวางบนมืออย่างนี้ได้ด้วยเรียวทำได้ปะ
ทำไม่ได้
นี่ วางบนมือแบบเนี้ย
ว่า
นี่
ตอนนั้น
ทำได้ปะลูกลองทำได้หมุนให้ดูหน่อย
พ่อทำได้แต่หนูทำไม่ได้
ทำไม่ได้เหรอ เหลียวหมุนแล้วก็ตั้งนิ้วชี้ขึ้นมา
ลองดูก่อน หมุนแล้วก็ตั้งนี้
ใช่หมุนแล้วก็ตั้งบนนิ้วชี้ลูก ต้องฝึกครับมาขอพ่อลีโอขอพ่อดูหน่อย เดี๋ยวขอลีโอของลีโอมันหนักดี นี่เดี๋ยวพ่อลองหมุนให้ดูนะครับ นี่แบบนี้
ก็ทำได้
<laughs> ล่วงเลย เอาใหม่เอาใหม่
พ่อลองทำนิ้วก้อยดิ
นี่มันหมุนอ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เอง พอมันหมุนได้ครับมันก็จะเกิดการทรงตัวครับ นี่หมุนบนนิ้วครับ ก็เป็นของเล่นที่ใช้ฝึกสมาธิดีครับแบบนี้เพราะว่าเราต้อง มีสมาธิอยู่กับของเล่นชิ้นนี้ครับ ถ้าวอกแวกปุ๊บมันก็จะเนี่ยครับมันก็จะร่วงจากนิ้วเราไปเราต้องมีความนิ่งเป็นของเล่นที่สนุกเลยครับสร้างสติแล้วก็สร้างสมาธิให้กับเด็กๆได้เป็นอย่างดีเลย นี่เห็นเป็นของเล่นธรรมดานะแต่ก็ถ้าเรารู้จักเล่นครับของเล่นทุกอย่างนะครับถ้าเรารู้จักเล่นมันก็จะมีประโยชน์นะครับ นี่ดีดปุ๊บแล้วก็ปล่อยตั้งอยู่บนนิ้วว้ายร่วงไปแล้วนี่ขนาดพ่อยังร่วงนะครับ เนี่ยหรือว่าจะดีดเล่นนี้ก็ได้ครับดีดไปดีดมาไม่ให้มือมันเหงาครับเนี่ยดีดไปดีดมา วิธีเล่นก็ง่ายๆครับใช้จับด้วยนิ้วชี้กับนิ้วโป้ครับ2นิ้วนี่2นิ้วนี่ครับแล้วก็ใช้นิ้วกลางดีดเข้าไป
หรือว่านิ้วกลางก็ได้
นี่ ใช่อ๋อทิกเกอร์จับนิ้วกลางเหรอนี่นะพอจะจับนิ้วชี้กับนิ้วโป้นะครับนี่จับ2นิ้วแบบนี้แล้วก็หงายมือขึ้นแล้วก็เอานิ้วกลางเข้ามานี่นิ้วกลางเข้ามาไว้ตรงนี้ครับแล้วก็ดีดออกไปดีดนี่แค่นี้ ลีโอได้ไหมลูก ง่ายๆครับเอานิ้วกลางเข้าไปดีด วิธีการเล่นก็น่าจะคล้ายๆกันเกือบทุกอันนะครับทิกเกอร์ขอพ่อหมุนของทิกเกอร์หน่อย
ว่าลองนั่งดูสิ
นี่อันนี้ของทิกเกอร์นะครับ นี่ก็คล้ายๆกันครับ
ว่าลองนั่งดูวางบนนี้
โอ้โอ้
ไม่ได้เบา
<laughs> เราต้องหาจุดศูนย์ถ่วงของเขาก่อนครับแล้วก็ ต้องหาจุดศูนย์ถ่วงก่อนแล้วก็ค่อยๆปล่อยนี่เห็นว่า
อ๋อ ตัวทำ
ค่อยๆฝึกแล้วก็ค่อยๆเล่นครับ ไม่ว่าจะเป็นพลาสติกหรือว่าเป็นเหล็กครับก็เล่นสนุกได้เหมือนกันครับลีโอซื้อมาเท่าไหร่ครับแบบนี้
อันละ40 บาทครับ
นี่ครับชุดละ40 บาทนะครับอันนี้ซื้อมา3อันเลยเพื่อที่จะให้ได้รีวิวพร้อมๆกัน3คนครับ
ระวังนิ้วโป้งดิ
วางนิ้วโป้ นี่วางบนนิ้วโป้ก็ได้ เล่นสนุกดีครับเด็กๆที่ มีนะครับหรือว่าอยากได้ก็ไปหาลองหามาเล่นดูครับราคาไม่แพงครับไม่ต้องไปซื้ออย่างแพงๆครับเพราะว่าวิธีการเล่นมันก็คือเล่นเหมือนกันครับ
ขอลองทำนิ้วโป้งหน่อยดิ
แล้วก็ไม่จำเป็นว่าต้องหมุนนานหรือหมุนช้าครับเพราะว่าเราเอามาเล่นเล่นแบบไม่ให้มือมันเหงานะครับเอามาดีดไปดีดมาอย่างนี้ก็ได้ให้มือมันอยู่ไม่เฉยอะ เนี่ย
ขอดูหน่อย
ดีดไปดีดมาครับสนุกดีอ่ะทิกเกอร์ลองฝึก คลิปนี้พอโอเล่ทิกเกอร์แล้วก็ลีโอไลออนนะครับต้องขอตัวจบการรีวิว hand spinner ไว้ก่อนครับคลิปหน้าพอโอเล่ยังมีของเล่นสนุกสนุกนะครับเอามารีวิวให้ได้ดูกันอีกเยอะเลย ทิกเกอร์ขอกำลังใจจากพี่ๆหนะครับ
พี่ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ
ใช่แล้วครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กลับมาเล่นสนุกกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับบ๊ายบาย